บริษัท แอปเปิล กำลังอยู่ในระหว่างการเจรจากับซัพพลายเออร์ของตนเกี่ยวกับแผนการใช้ประเทศไทย เป็นส่วนหนึ่งของฐานการผลิตคอมพิวเตอร์แล็ปท็อป แมคบุ๊ค ตามแผนงานขยายส่วนงานผลิตของตนออกนอกจีน ตามรายงานของสื่อนิเคอิของญี่ปุ่นครับ สำนักข่าวรอยเตอร์อ้างอิงรายงานของนิเคอิที่ระบุว่าซัพพลายเออร์ที่เข้าร่วมการเจรจากับ แอปเปิล นั้น มีโรงงานผลิตของตนอยู่ในไทยที่รับหน้าที่ผลิตสินค้าให้ลูกค้ารายอื่นอยู่แล้ว โดยการพูดคุยนี้มุ่งไปที่เรื่องการจัดตั้งสายการผลิตสำหรับส่วนประกอบและอุปกรณ์โมดูลสำหรับคอมพิวเตอร์ แมคบุ๊ค ตามข้อมูลของแหล่งข่าวที่เป็นซัพพลายเออร์สามรายครับ นิเคอิรายงานด้วยว่า Apple ใช้ไทยเป็นฐานผลิตนาฬิกา Apple Watch มากว่าปีแล้ว ข้อมูลรายชื่อซัพพลายเออร์ของ Apple ระบุว่ามีผู้ผลิตชิ้นส่วนอย่างน้อย สิบแปด รายในประเทศไทยที่ทำงานป้อนบริษัทเทคโนโลยีชั้นนำแห่งนี้อยู่ อาทิ Sony Group Corp Western Digital Corp และ Compal Electronics Incorporated เป็นต้น ในช่วงที่ผ่านมา Apple และซัพพลายเออร์หลักๆ เริ่มขยับย้ายฐานการผลิตของตนออกจากจีน ขณะที่บริษัท Foxconn ซึ่งเป็นโรงงานผลิต iPhone ที่ใหญ่ที่สุดที่ยังอยู่ในจีน ก็เพิ่งเผชิญปัญหาในการทำงานที่สะดุด เพราะมาตรการควบคุมการระบาดโควิด สิบเก้า ที่เข้มงวดส่งผลกระทบต่อตนเมื่อปีที่แล้ว ทั้งนี้ Apple นั้นพยายามหลีกเลี่ยงประเด็นความตึงเครียดระหว่างกรุงปักกิ่งและกรุงวอชิงตัน ไม่ให้กระทบการดำเนินธุรกิจของตนมาโดยตลอด ขณะเดียวกันสำนักข่าว Bloomberg News รายงานในวันพฤหัสบดีว่า Apple เพิ่งสั่งเพิ่มกำลังการผลิตโทรศัพท์ iPhone ในอินเดียเป็น สาม เท่า โดยมูลค่าการผลิตที่ประเทศนี้สูงถึง เจ็ดพัน ล้านดอลลาร์ในช่วงปลายปีที่แล้วครับ เมื่อเดือนที่แล้ว Foxconn เปิดเผยว่าบริษัทมีแผนจะเพิ่มการลงทุนนอกจีนอย่างหนัก ขณะที่บริษัท Pegatron Corp ซึ่งเป็นซัพพลายเออร์อีกรายของ Apple ก็กำลังอยู่ในช่วงหารือเกี่ยวกับการเปิดโรงงานแห่งที่สองในอินเดียอยู่ ตามการรายงานของรอยเตอร์เมื่อเดือนที่แล้ว นพรัตน์ชัยเฉลิมมงคล VOA Thai กรุงวอชิงตัน